เอาละครับ ก็ขอสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบ็กโตวันนี้ก็อยู่กับเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไทยนะทุกคน เออ ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับอสูรกระพือปีกโบยบินไปทั่วฟ้าเนาะกายแท้ของพยัคฆ์ขาวก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หรือเสือ เอส พี นะทุกคน เออ ก็ หลังจากที่หลายๆคนก็คงจะรอกายแท้ของปู่กระบี่กันเนาะ เออ แต่ตอนนี้มีเสือเข้ามาแล้ว ก็ต้องรอกันต่อไปเนาะสำหรับคนที่รอปู่กระบี่เนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่า หลังจากที่มีกายแท้เสือเข้ามาแล้วมีอะไรเข้ามาบ้างเนาะ อย่างที่แน่ๆเลยสิ่งที่ขาดไปไม่ได้นั่นก็คือ นี่การ rerun ของเสือ เอส พี ก็ได้กลับเข้ามา rerun พร้อมกับเป็นตั๋วพิเศษเนาะ ก็จะเป็นตั๋วกาชารูปเสือเนาะ เออ ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปสุ่มกาชาอะไรกัน เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นเสือก่อนก็แล้วกัน เพื่อให้มันเข้ากับธีมในครั้งนี้เนาะ นี่ก็จะเป็นเสือ เอส พี เออ แล้วก็การมาของกายแท้กับตัวละคร rerun ก็มีกิจกรรมของพยัคฆ์ขาวมาด้วยเนาะ เออ แต่กิจกรรมไอ้พยัคฆ์ราตรีห่อเหินเนี่ย อันนั้นมันยังไม่เปิดนะ แต่มันขึ้นว่าสิ้นสุดลง เออ แต่อันนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นอะไรวะ ก็ประมาณว่ามันผิดพลาดเนาะ เออ มันผิดพลาดของระบบ เดี๋ยวมันก็คงจะเปิดเร็วๆนี้แหละ อ่า แล้วก็แน่นอนว่ามันมีแพ็คมาให้เราได้ทำการซื้อนะ ถ้าเกิดว่าเราทำการซื้อเราก็จะได้เป็นพวกบัฟ เอ ที เค ในการที่เราจะเอาไปเล่นในพยัคฆ์ห่อเหินเนาะ เออ ผมก็ซื้อไปแค่อันเดียวพอแล้ว เพราะว่ามันค่อนข้างเปลืองนะนะ เพราะว่าผมมีตัวสำรองเหลือไว้อยู่ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่าในตู้ของ ไอ้กายแท้เสือเนี่ยมันมีอะไรบ้างเนาะ ก็เริ่มจากไอ้อันนี้ก่อนเลยก็คือหน้าของ กายแท้เสือ เอ้ยไม่ใช่กายแท้เสือ เป็นเสือ เอส พี เออ สังเกตดีว่าผมมีตัวอยู่ทั้งหมดสองร้อยแล้วก็คือแบบสุ่มรอบนี้ผมค่อนข้างชิลมากเลย เออ เรามาดูกันดีกว่า อ๋อ สิบใบก็ได้เป็นที่ว่าความสัมพันธ์กับไอเสือ เอส พี แล้วก็ได้เป็นจิตเนาะ เออ พวกนี้ก็น่าจะเป็นจิตหมดแล้วใช่ไหม อ่า เป็นเหมือนจะเป็นจิตหมดเลย ก็มีไส้กรอกมาด้วย แล้วก็ไส้กรอกแล้วก็กระดูก เอส พี โอเค ก็ถือว่าไม่ได้แย่เนาะ เดี๋ยวผมไปสุ่มอันนี้เล่นๆแล้วกัน ได้สักสิบโล เผื่อจะได้กระดูก เอส พี ตรงนี้ อ่ะ ไปเลยสิบโลฟรี ก็ตัวละครเสือใน meta ตอนนี้ก็ ค่อนข้างที่จะตก meta ไปพอสมควรแล้วนะ ก็คือ เอาไปเล่นกับทีม meta ไม่ได้ละ แต่ก็ ยังเก่งในระดับหนึ่งอยู่ในการเล่นผ่านด่านทั่วๆไปก็ยังใช้ได้นะ เออ แต่ถ้าไปสู้กับพวกทีม meta อะไรพวกเนี้ยมันมันเริ่มจะสู้ไม่ได้ละ เพราะว่า ของใหม่ๆมันมาแล้วมันแบบเก่งกว่าเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูของ ในนี้กัน อืม ของในนี้มันมีค่อนข้างน้อยแฮะ เอ้ย แสดงว่าส่วนมากเราก็จะน่าจะได้ใจจะได้พวกข้างล่างข้างล่างอย่างเดียวหรือเปล่า กล่องลุงล่ะ กล่องลุงก็จะเป็นกระดูกไอ้ฟิวชั่นส่วนอกเนาะ แล้วก็เป็นกายแท้ แล้วก็เป็นจิต เอ้ย อันจริงๆ ตู้นี้มันก็แอบน่าสุ่มพอสมควรนะ เพราะว่าของเกลือมันมีน้อย ถ้าเกิดว่ามันออกแต่ของข้างบนเนี่ยมันจะดีมากเลย อะไรเราไปดูที่แรกกันดีกว่า ที่แรกนี่ อันนี้เป็นอัพกายแท้ อันนี้แลกผู้อาวุโสเจ็ด อ่า เดี๋ยวผมแลกอันนี้ด้วยดีไหมใช้สองร้อยเที่ยวเข้าความสัมพันธ์ของผู้อาวุโสเจ็ด กระดูกขาของผู้อาวุโสเจ็ดเหรอ อืม เอ้ย เอ้ย อันนี้ กระดูกหกดาวแดง เอ้ย อันนี้แอบแอบน่าสนใจอยู่ อ่า ที่ขาดไปไม่ได้ก็คือพลังงานเนาะ มา ก็เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่ามันใช้อะไรบ้างนะ แปดสิบโลเลยเหรอ แปดสิบโล ฮะ มีแค่แปดสิบกับสี่ร้อย โอ้โห งั้นผมก็แลกขอแลกเลยก็แล้วกันนะ เออ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย โอ้ เอานั้นแลกแลกเป็นเงินได้ด้วย อ่า เดี๋ยวผมแลกมาสักยี่สิบแล้วกัน อ่ะ ประมาณสี่สิบ อ่า สี่สิบโล แต่มันการันตี มันการันตีอยู่ที่แปดสิบเนาะ ใช่ไหม มันชื่อเดียวกันไหม อ่ะ กระดิ่งใบ เออ มัน มันการันตีอยู่ที่สี่ ไอแปดสิบเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปทีละสี่สิบแล้วกัน ไม่ต้อง ไม่จำเป็นต้องมาแลกมาเยอะนะ เผื่อมันออกก่อนจะได้ไม่ต้องเปลืองเนาะ ไปเลยสิบโลแรก โอ้โห มาชื่อไม่ขึ้น เอ้ย แต่อย่างนี้ เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันเกลือมากไหม อืม มันก็เกลือไม่มากนะ เพราะว่ามันได้เหรียญค่อนข้างเยอะนะ เออ เฮ้ย หรือว่าเรา เราไม่ควรแลกอะไรวะ แล้วเราเก็บ เก็บเอาไว้ตอนไกลแท้ปลุกกระบี่มาเลยดีกว่ามั้ง เออ ของเทียบเข้าความสัมพันธ์ของเสือก็จริงๆก็ไม่ได้ค่อย ไม่ค่อยได้เล่นแล้วอะ รู้สึกแลกไปมันแอบเปลือง เปลืองอยู่นะ แต่รอบนี้มันสามารถเก็บ เก็บเหรียญพวกนี้เอาไปรีสุ่มผู้อาวุโสได้อะ ได้จิตมันมาอีกแล้ว เฮ้ย มีจิต เฮ้ย มีจิต เฮ้ย แต่มันมีจิตค้อนนะสิ เอาไว้ทำหกปีกได้อยู่อะ ไอ้รอบนี้เหรียญเหรียญไม่ออกเลย โอ้ เหรียญไม่ค่อยออก พอผู้ชมมันไปทีนี่มันไม่ค่อยออกละ อ่ะได้มาอีกสิบเหรียญ อ่ะแลกต่อแลกต่อ อีกยี่สิบแล้วกันนะ อ่ะ อีกยี่สิบ จริงถ้ามันได้จิตรัวๆนี่ก็น่าแอบน่าสนใจอยู่ โอ้โห ไม่ออก ไม่ออกละ พูด พูดชมไปนิด ชมไปหน่อยนี่ไม่ออกเลย เฮ้ย รอบนี้ได้สองจิตอะครับ เออ เอาวะ เอาวะ ไป เดี๋ยวผมแลก เดี๋ยวผมแลกมาให้ ให้ครบเลยก็แล้วกันรอบนี้ อ่า อยู่ไหนนะ อ่า ยี่สิบ อ่า ผมแลกมายี่สิบเอ็ดไป เผื่อผมเกลือมาก ต้องเผื่อเอาไว้ด้วย เผื่อว่าเกลือมาก อ่ะ สิบ อ่า ชื่อไม่คงไม่ขึ้นอะไรสักอย่างครับ แล้วก็รอบสุดท้ายรอบที่ แปดสิบ นั่นไงผมว่าแล้ว ว่ามันจะไม่ มันชื่อไม่ขึ้น อ่ะ ครั้งนี้ได้แน่นอนไป นี่มาแล้ว นี่ พยัคฆ์ขาวโลกัน ก็ถือว่าได้มาก็ถือว่าค่อนข้างดีแล้วนะ แต่ผมก็คิดเอาไว้อยู่แล้วแหละว่ามันน่าจะโดนการันตี เอ้ย ตอนนี้ผมมีอยู่ร้อย ร้อยหกสิบแปดนะ อ่า ร้อยหกสิบแปดนี้ผมคิดว่าผมน่าจะแลก อ่า เดี๋ยวผมดูนี่ก่อน อันนี้เหมือนจะมีแค่แขนเนาะ จริงๆแลกอันเนี้ยมัน มันคุ้มนะ พลังมันขึ้นค่อนข้างเยอะเลย เอาคุ้ม คุ้มก็แลกสิครับ เออ พูดว่าคุ้มแล้วไม่แลกได้ไงวะเนี่ย แล้วก็พลังงานพอละ ผม ผมจะแลกแค่นี้พอละ แล้วผมจะเก็บแต้มไอ้พวกเนี้ย เอา เอาไว้แลกของในรอบหน้านะ เพราะว่าของอย่างอื่นน่ะ จริงๆแลกเอาไว้มันก็ ก็ ก็ดีแหละ แต่ผมรู้สึกว่าไอ้ตัวละครที่เราไม่ได้ใช้อ่ะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปแลกก็ได้นะ ไอ้เที่ยวเข้าสวรรค์ของผู้อาวุโสเจ็ดเหรอ อ่า นี่ก็แอบค่อนข้างดีนะ แต่ไม่อะ ผมขอใจแข็งแล้วกัน ไม่แลกดีกว่า เออ เพราะผู้อาวุโสเจ็ดผมก็เองก็ไม่ได้ค่อยได้เล่นละ ก็แบบมันตกเมตาไปตามเสือเนาะ
我已率先摘取神旗的桂冠，
ผู้อาวุโสเจ็ดผมอยู่ไหนเนี่ย
光明与秩序的世界不再遥远。
อ่า นี่นี่
航航旗，封号烈阳。我有何？
อ่าเสือ
我的出现
เสือนี่ผมทำเอาไว้นี่
是为了保护所爱之人。
อันนี้เลยนะ ห้าดาวแดงเลย อ่ะ ไปปลดไก่แท้ให้แกก่อน เออ แต่อย่างน้อยผมขอมีสักหนึ่งไฟลุงเอาไว้แบบประดับไอดีก็พอแล้วเนาะ เผื่อยามที่เราเบื่อๆเราจะได้เอามาใช้เนาะ อ่า แต่ตามจริงก็อย่างที่ผมเคยพูดเอาไว้นะว่ากายแท้ที่มันจะเก่งอ่ะ มันจะต้องเป็นกายแท้ที่มีสามไฟลุงเนาะ เพราะว่าเราจะได้อีก skill หนึ่งของมันด้วยเนาะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเสือ เอส พี รีรันพร้อมกับกายแท้นะ ก็การมาในรอบนี้ของในตู้นี่ผมมองว่ามันก็ค่อนข้างน้อยเนาะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะน่าสุ่มพอสมควรเลยแต่เสียอย่างเดียวที่แบบว่าเหรียญมันมีโอกาส drop ค่อนข้างน้อยเนาะ แต่ก็ไม่เป็นอะไร ก็พอเข้าใจได้เพราะว่ามันมีของน้อยด้วยในตู้ โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจเน่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ